บอกว่าการทำนายดวงผมเนี่ย ที่พูดทำนายดวงนี่หมายถึงถ้าเป็นบัตรประชาชน วิธีที่จะเปลี่ยนชีวิตได้ก็คือการ เปลี่ยนชื่อ เป็นวิธีเดียว ไปที่เทศบาลไปที่อำเภอแล้วไปเปลี่ยนชื่อ เป็นชื่อจักรวาล เป็นชื่อใหม่ที่ผมตั้งให้แต่มีค่าครู ฉะนั้นคุณผู้ชมต้องพร้อมเนาะบอกเนาะ เลขอะทุกเลขเหมือนตัวเรามีดำมีขาว เราจะแสดงตัวเองออกมาเรื่องสีขาว ให้กับโลกใบนี้ให้กับจิตใจของเรา ทุกคนมันก็ต้องรู้จักคำว่ารู้จักนะไม่ได้หมายถึงใช้นะ รู้จักโกรธเกลียดน้อยใจอิจฉาริษยา มักง่าย รู้จักหมดแหละไอ้พวกนี้ แต่อย่าใช้ ไม่เรียกไป suppress นะ suppress แปลว่าไปกดมันแต่ว่าเราตัวตนเราไม่ได้ถูกชะล้าง จิตของเราไม่ได้ถูก เขาเรียกว่าบำเพ็ญ หรือว่า ขัดเกลา ให้เราเนี่ยไปสู่การมองเห็นสิ่งที่เป็นสีขาวสว่างใส เราเลือกได้นะ ถ้าเราจะอิจฉาทำไมเราไม่เปลี่ยนเป็นคำชมเชยอะ ถ้าเราจะอิจฉาเขาเปลี่ยนเป็นคำว่าชมเชยเขา ถ้าเราอยากจะได้เงินจากเขาทำไมเราไม่รู้สึกว่าพอแล้ว หรือให้เขา ทำตรงข้ามสิ่งที่ดีกว่าไง ถ้าเราเกลียดเขา ทำไมเราไม่รู้สึกว่าเขามีสิ่งที่ดีที่น่ารัก หรือคือการรักและให้ แต่ถ้าจะเกลียดจริงๆ ถามตัวเองว่าตัวเองเกลียดตัวเองเป็นหรือเปล่า ถ้าเกลียดตัวเองลงโอ้แสดงว่าเราเกลียดคนทั้งโลกแต่ถ้าเรารู้ว่าคำว่าเกลียดลองเกลียดตัวเองได้ไหมไม่ได้แสดงว่าคนอื่นเขาก็ไม่อยากให้เราเกลียด รักให้เป็นนะ